Banana boat เครื่องเล่นครับ อ่ะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ก็อยู่กับผมเอกดำซิ่งครับเฮ้ยใน วันนี้ก็ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
ก่อให้ได้สิไม่ให้น้ำขึ้น
อู้ ตอนนี้ก็อยู่หาดชะอำครับอยู่ชะอำนะพี่น้องนะ อู้นี่น้ำกำลังขึ้นเลยน้ำทะเลครับ เด็กน้อยสนุกสนาน
เร็วเร็วเร็วรีบสร้างเร็ว
วันนี้มันเที่ยวนะพี่น้องนะเป็นวันอาทิตย์ โอ้น้ำดูคลื่นสแลงเลย
สร้างนี่เราเห็นว่าเขาสร้างกบ
วันหยุดครับ นานๆเราจะได้มาเที่ยวนะเปิดหูเปิดตาพี่น้อง
หอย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 
ดูเด็กๆเขาเล่นอะไรกันนี่
โอ้ยไม่หมดเจ็ดแก้วยังไง
น้ำกำลังขึ้นครับช่วงนี้
พัง
เจ๊ก็มาครับ โอ้ดูเขาเล่นบานาน่าโบ๊ท เฮ้ยเขาขี่กล้วยเปล่าโอ้แรงแท้ อู้ลอยว่ะ อู้ แรงจริงๆ อู้ <laughs> อู้อู้ โอ้ ตายแล้ว อู้ ไปแล้วล่วงปุ้ง คว่ำเรียบร้อยครับ โอ้ นี่ก็ สนุกสนานเลยเด็กๆ โอ้ของเล่นของใช้ครับโซฟงโซฟามีหมดเลยที่นี่ครับ น้ำก็กำลังขึ้น เขาทำอะไรสายหาดต้องก่อทรายครับ อ๋อดูเขาไปทำอะไร มันลึก มันลึกนะน่ะ โอ้เกียดว่ายไปเอาคนเดียวเฮ้ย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  เนาะตึงคลื่นแรงด้วยอ่ะ ต้องห่วงอะ น้องเนงไม่ไปไม่ไป โอ้ตาย ครับเป็นวันพาเด็กๆเที่ยวครับนานๆก็ไม่ได้มาอย่างนี้นะพี่น้องนะ ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปห่างหายไปนานเลยครับ
ไม่ต้องไปค่ะ
ก็ทำมุ่งตาทำงานครับ ดู ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะก็เดินไปนู่น คลื่นแรงมากครับ ดูโอ้โห
กลับหอยด้วย
โอ้โอ้โอ้ ระวังนะ คลื่นอะไร ซัดทีเดียวก็ปลิวอ่ะดูอ่ะ ฮะ น้ำมันทำไมเค็มเอาทะเลเอา มันเกิดมาจากอะไร น้ำทะเลทำไมถึงเค็ม
มันลึกมันลึก
มันลึกเกี่ยวหรือ
เจ้ามีวลังอะ
โจ พูดแนวไปงั้นเนาะโอ้จ้า หลังโอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้ช่างแอดเลย ดูครับน้ำก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว อู้ ซัดแต่ละทีนี่ปิวเลยนะ
มันบอกไฟแห้งมันบอกอยู่ทางไหนบอกแห้ง
นี่มันจะมาทบกลางฝั่งอยู่แล้ว
โอ้ยยับไปอีก โอ้ยยับไป
มันลงหรือมัน น้ำมันลงหรือน้ำมันขึ้นวะเนี่ย ฮะ ดูลูกใหญ่มากโอ้โห ปึ้ม มีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
จะลงยังไง แย่ลงมาแล้ว
อืม
ไม่รู้ยังไงมา
อืม มันเลยเด็กๆสนุกสนาน อืม
น้ำโคตรเค็มเลย
อืม เอ๊ะเดี๋ยวน้ำเข้าปากลูก
น้ำมันลงเหรอเอ็ก
ไม่รู้น่าจะลงมั้ง
เนาะ
ไม่รู้น้ำลงน้ำขึ้นเลยนี่
เอ็กซ์จะข้ามรอไปแล้ว
น้ำมันก็น้ำเท่าเดิมเลยนะ อืมแสบตา เซ็ต หี อืม ผมเล่นไม่ได้นะเพราะผมไปยิบแผลมาสี่เข็มครับ
หอยยังไม่โตเลย
เสียดาย นู่นนู่นไม้แก้วของเล่น
หอยยังไม่กลัวเลย
โอ้ ช้างกันกล้วยโอ้นี่เขานั่งแค่สามคนนี้เลยโอ้เร็วเหมือนกันดิ ไปแล้วนู่น ไปตามมันใช่ปะ เนาะ ไปแล้วนู่น สนุกสนานครับนี่ที่จริงมันต้องนั่งโซฟานี่ถึงจะสนุกไปนั่งโซฟากัน บอ ค่อยนี่ นะ
มันลงตัวมันลงหลาย
โอ้แข่งกันมาแล้วนู่น นู่นนู่น วู วูคลื่นแรงด้วยครับ คลื่นแรงด้วยอ่ะ ดูแข่งกันแล้วอู้ สกีนี่เหินหน้าเลยนะ ลอยอ่ะ ดูอ่ะ มันตกแล้วโอ้ไม่สนใจ <laughs> คนขับมองไม่เห็น <laughs> อู้ดูสกีมันเหินไหม อู้โหดแท้วะ โอ้ตกเหมือนกันนู่นก็ตกขึ้นมาแรงเนาะ แล้วล่ะ คลื่นแรงแต่ละทีนี่สกียกล้อเลยอะ นี่คันสาวๆลำสาวๆมาแล้วนี่ มันบอกเออโบแมนดิ อู้ เทแล้วตึง เรียบร้อย ความไหมอู้ไม่ความเลยเฮ้ยเอ้ยความเรียบร้อย โอ้เรามายืนลุ้นกันอยู่อย่างนี้แหละ ไปแล้วนู่น โอ้สนุกเป็นตาสนุกเอ้ยมาอย่างนี้เนาะ เสียดายแผลยังบ่หายถ้าแผลหายผมเล่นแล้ว เด็กน้อยก็สนุกสนาน ตึม
มีกระดูกเลย
ฮะเออมีแต่ลูกใหญ่ๆมันมาแล้วเนี่ยดูว่า
ปลาฉลามมันมากเลย
เมื่อกี้มีแมงกะพรุนขึ้นมาตัว ดูอู้
ใช่เต็ม ใช่เต็มกระเป๋าเลย
นี่ก็บรรยากาศเก็บ อยู่บรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยครับเฮ้ยอย่าไปอย่าไป
เอาก็มันที่เนี่ย
สนุกสนานครับ น้ำมันลงเหรอเนี่ย มันลงหรือมันขึ้น น้ำกำลังลง เนาะ ตรงนั้นก็จะลึกแล้วครับ คุณมาแล้วเครื่องเล่นของใช้แก้ว ดู โอ้เสียงลำเรือลำเมื่อกี้โคตรโหดอ่ะ ดูอะโอ้ไปแล้วนู่น สนุกสนานครับ โอ้เขานั่งโซฟาแล้ว เมื่อคืนเร็วแท้เนาะ ดู เฮ้ยสนกันป่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ โอ้เป็นตาสนุกแท้ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเลย อยู่กับเอ็กดัมซิ่งเช่นเคยครับก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ